หยังเด้ เปิดคลิปออกมาได้บัด หิ้วบะดุงตุงนังมาแต่ทางใดบาดนี่ ทางนี้สิขึ้นปะเพิ่นเด้
แล้วพี่น้องเอ้ย
หอบผ้าหอบอันเสื่อมานอนอยู่นาบ่บัดนี้
นอนอยู่เถียงนาน้อยค่อยนั่ง
ว่าสิแล้วสิทั่วยังฮุบผ้าฮุบแพมานอนนาบ่นี่เนาะ
ขนมนมเนยอีกบ่ มันน่ะ
อ๋อ ต้องบ่ได้ขึ้นง่ายได้ข่อยอีกแล้วมื้อนี้
สบายดีเด้
โอ้ย ทักทายสบายดีตอนสวยๆ แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พากันไปทางเฮือนหมู่ผู้ใด เฮือนที่อันไฟไหม้เมื่อวันก่อน
เออ ไฟไหม้อยู่ทางบ้านโคกประวายบ่
สามมื้อบ่ สามสี่มื้อนี่แหละเนาะ บ่ โทรหาลาวบ่ติด
เออ
โทรอยู่ก็โทรบ่ติด ลาวว่า โอ้ย ก็อย่าใส่แต่ได้หลายมื้อแล้วล่ะว่า
ที่ว่าฮุบผ้าฮุบแพมานอนนานะ
ไฟไหม้อีกแล้วว่า
เป็นเพื่อนของป้าบ่
แม่น
เออ ไฟไหม้เฮือนลาวน่ะเนาะ จักสาเหตุมันเป็นอะไร
เขาก็ว่า
เจ้าคุยมาได้
เที่ยวมา โทรแล้วเมื่อเช้านี่ ก็เที่ยวมาอยู่ แล้วว่าเที่ยวมานอนเฮือนอยู่หัก แต่ว่าก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ บางทีก็เฮาบ่ได้เสียบหยังไว้บ่ว่าใน
เอาไฟชงไฟช็อตจักเนาะ ไฟลัดวงจอกวงจรไปจัก
บ่ส่งเพิ่นว่า ย่านว่าเพิ่นสงสัยคนวะ จักอันละ เราเว้าแบบว่า
คือชาวบ้านเพิ่นซาว่าทะเลาะวิวาทกับผัวแม่นบ่
แม่น เพราะว่าเมื่อคืนนี่น่ะ ข้อยติดต่อหาลาวบ่ได้ ข้อยก็โทรไปหาว่าในครูเหลือบ ในครู
ว่าเป็นผัวบ่บัด
แล้วเราเลิกกันนะบ่กับผัวแล้วน่ะ
แล้วในครูเหลือบอันที่อันว่าเพิ่นสอนอยู่บ้านเฮานะ แล้วว่า อันก่อนสิเกิดเหตุในระหว่าง 4-5 มื้อ อันผัวเมือนะ
โดย
ผัวเพิ่นเมือก่อน
ผัวสิบ่
แม่น ตะกี้น่ะเลิกกันแล้วเนาะ
เออ มันก็น่าสงสัยได้บัดนี้เนาะ
เออ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
สงสัยสิเนาะ
หั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาว่าพื้นมันนะ
เกิดอยู่ทางอันที่มีอันเครื่องเฮาไว้เก็บเครื่องสินะ แต่ละว่า
โดย
บ่แม่นว่ากระดานไฟสินะ แล้วอันคนอันเห็นเหตุการณ์แต่ทีแรก
เออ โดย
บ่อนนั่นเพิ่นว่า แล้วก็จักว่าก็ยันเว้าใส่ลูกใส่ผัวซื่อจักได้เนาะ
จักได้บัดว่าฮ้ายผิดกันติ จักได้เฮาก็บ่จักสาเหตุเนาะ คนก็
ผิดกันก็ยันว่าเป็น
ยามไฮ่ยามนา บัดไปก็ไปไฮ่ไปนาบัดนี้ สิลงดำก่อนบ่น่ะ
บ่ได้เอาน้ำมาให้มื้อนี้น่ะ บ่ได้เอาน้ำ เอาแต่น้ำเปล่า
หากระดำได้สองไฮ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ไฮ่ที่สามกำลังสิเตรียมลง แต่ทางป้ากับแม่น้องเชอเพิ่นกำลังสิพากันไป โดย สบายดี
ที่ว่าสิลงรถ เดี๋ยวให้หน่อยหนึ่ง
อย่าละ ยันว่ามันเปื้อน
ให้ไปแล้วท่าน
ให้แล้วทั้งนั้นนะ
ยันว่าเปื้อนเนาะ
นี่เอาขนม
ไป
ขนมมาปลอบใจ
โอ้ ได้ขนมมาต้อนอีกซะ ขอบใจ ขอบใจ
เปียกนะ ก็เลย
ได้ยังไปให้เรา
จักเสื้อผ้า
แม่นเชอก็เก็บเสื้อผ้าของน้องเชอแน่ ของตัวเองแน่
เสื้อผ้าก็บ่ได้เก่าบ่ได้ใหม่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่
โอ้ย
ก็
ช่วยกันไปเนาะ
เสื้อผ้าเก่า
ເອົ້າເນາະ ເຮັດໄດ້ຊະ ກະຊ່ວຍກັນໄປແລ້ວເນາະ.
ວ່າອັນລັງກຽດແບບນີ້ ເຮົາກະບໍ່ຈັກຄືວ່າ ເຮົາກະມີ
ໝູ່ຢາກໃຊ້ກະໃຊ້ເນາະ
ແນ່ ໝູ່ໃຊ້ແນ່ກະໃຊ້ ເພາະວ່າເຮົາຊ່ວຍເຫຼືອ.
ອັນຄືເພິ່ນເວົ້າໄດ້ຕິ ໂຈນຂຶ້ນບ້ານ 10 ເທື່ອກະບໍ່ສ່ຳໄຟໄໝ້ເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະ.
ນີ້ລາວເວົ້າ ໂທໄປຫາລາວ ເວົ້າໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ລາວໄຫ້ລາວຮ້ອງ ກະບໍ່ຈັກຄວາມເວົ້າກັບລາວ.
ໄຫ້ນຳກັນ ກະປຶກກະປິນຳກັນຕິ.
ກະປຶກກະປະໄດ້ຊັ້ນເນາະ.
ໄປຊັ້ນ ໄປເບິ່ງລາວວ່າເປັນແນວໃດ ຖາມໄຖ່ລາວແນ່ເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວຫັ້ນແຫຼະ ສູ້ໆຊິດອກ ເຮັດດີໃດ.
ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ໂທບໍ່ຕິດ.
ມາແຕ່ດຳນາຊິດອກ.
ໄປຊ່ວຍເຫຼືອກະຄືຄົນ
<laughs> ຄືຄົນຖືກຊ່ວຍເຫຼືອຕິ.
ຍັງໜັກກວ່າລາວອີກ.
ຍັງໜັກກວ່າລາວອີກ ຈັກກັນໄປແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກ້າໃຫ້ລາວແລ້ວ ຂ້ອຍ ຄັນວ່າລາວດູດີກວ່າເຮົາ.
ເອົາ ກະໄປກະເຊື່ອງໄວ້ຢູ່ເນາະ.
ຈັກດູດີບໍ່ດູດີເນາະ ໄຟໄໝ້ເບິດເຮືອນເບິດຫຼັງເລີຍ ເຮືອນລາວກະໄດ້.
ຫາຜູ້ສາວບ້ານນ້ອຍ.
ຊວນລາວໄປຫາຜູ້ສາວໄດ້.
ກໍຂາດໄດ້ໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ.
ພໍລາວມີແຮງຕິ. ໄປຊັ້ນ ໄປຫາຜູ້ສາວນຳມັນ ແມ່ນ້ອງເຊີໄປ ພໍມີແຮງ ພໍມີເຫື່ອມີແຮງມາດຳໄຮ່ດຳນາຕໍ່. ໄປຊັ້ນ ໄປ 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 ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລາວແນ່ເດີ້ ສູ້ໆ ບອກລາວ ດຳໄຮ່ດຳນາກ່ອນ ຂ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ໄປນຳດອກ.
ເວລາບໍ່ໄດ້ມີໄດ້ບໍ່ນະ.
ໄປ ໄກເດີ້. ບໍ່ ໂດຍ ໄກບໍ່ເຮືອນລາວນະ?
ຢູ່ຟາກວັດນີ້ເດ້.
ໄປ ໄປ ດຽວດຳນາກ່ອນ ຈັກໜ່ອຍຂຶ້ນກິນເຂົ້າແລ້ວຂ້ອຍກະໄດ້. ໂອ້
ເຫັນເຈົ້າກິນເຂົ້າຕົ້ມຢູ່.
ເຂົ້າຕົ້ມມາແຕ່ໃສ?
ເຂົ້າຕົ້ມມານັ່ງຈົບ.
ເອີ ໄປພຸ້ນນະ.
ເອີ ແຊບໆ ກິນເບິດສອງ
ຄົນລະຝັ່ງຫ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໝູ່ບ້ານທີ່ເພິ່ນຖືກໄຟໄໝ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວລະ ຫຼາຍມື້ຜ່ານມາລະ 3 ມື້ແລ້ວຈັກເນາະ. ທາງປ້າກັບແມ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນ ໝູ່ປ້າໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໝູ່ທີ່ເຄີຍຮ່ຳເຄີຍຮຽນນຳກັນແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນໂທຕິດຕໍ່ລາວບໍ່ໄດ້ ກະເລີຍຊິໄປຫາລາວ ຫາກະຕິດຕໍ່ໄດ້ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນວ່າ. ໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວລາວ ໄປໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຖາມເລື່ອງລາວ ກົກປາຍສາເຫດມັນເກີດຂຶ້ນຈາກຫຍັງມາ ຍ້ອນຫຍັງເນາະ. ໄປຊັ້ນ ເຮົາກະຊິດຳໄຮ່ດຳນາຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ກະບົດຢູ່ ຂ້ອຍເກັບໄດ້ກຳໜຶ່ງນະ. ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່? ວານນີ້ກະພາກັນຂຶ້ນເມືອຄ່ຳ ແລ້ວກະພາກັນລົງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກັບແມ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນ. ຈັກແຫຼະ ຂ້ອຍປອກໄວ້ເດ້. ສະບາຍດີ. <laughs> ແມ່ນ້ອງເຊີຊວນໄປຫາຜູ້ສາວ ປ້າຊວນໄປຫາຜູ້ສາວຍັງບໍ່ໄປ. <laughs> ຄືຊິບໍ່ບາຍດີປານໃດເດີ້ <laughs> ສຽງຈົນບໍ່ມີ. ອົດເອົາ ເອົາ ສູ້ໆ ເຮົາກະບອກໃຫ້ລາວສູ້ ເຮົາກະສູ້ຄືກັນ. <laughs> ເຮົາກະປະສົບໄພຄືກັນແຫຼະເນາະ. ນີ້ ປະສົບໄພຢ່າງໃຫຍ່ເດ້ ເຮົາກະໄດ້ ນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ດຳໄປກະບໍ່ມີກຳລັງໃຈເລີຍ. ນ້ຳຖ້ວມເປື່ອຍເບິດເລີຍເນາະ ໃຫ້ມັນແດດອີກກ່ອນກວ່າ ຈັກມື້ຢ່າຟ້າວຕົກກວ່າ.
นะ ยังอีกไฮ่นึง นำรถลุงจ่อยพู้นพี่น้อง เฮาต้องเมือหลกกล้าใส่ กล้าบ่พอเนาะ เบิดแล้วฝั่งนี้ก็จะสิไปฝั่งพู้นแหละ ฝั่งห้วย ข้ามไปฝั่งนั่นต่ออีกเนาะ ฝั่งนี้ก็คือสิสำเร็จมื้อนี้แหละ แต่ว่าช่วงแลงพู้นแหละเนาะ เฮายังบ่มีกล้า ดำกล้าอันนี้เบิด ไฮ่นี้ก็คือสิเบิดแหละ เอ้า เว้าหลาย ป้าลุงเพิ่นยังเว้าอยู่ว่าบ่เมื่อยย้อนเฮ็ดดำไฮ่ดำนาดอก บ่เมื่อยย้อนอยากกินข้าวดอก เมื่อยย้อนเจ้าเว้าบ่เซาหั่นแหละเพิ่นว่า โอ้ย ก็เว้ากันแน่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปบ่เว้าบ่ปาก ว่าสิเว้าไปแนวใด สิถ่ายไปซื่อบัดบ่เป็นท่าอีกแล้ว เอา จั่งใดก็ผู้มักกะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้บ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อ บ่เป็นหยังเนาะ ผู้มักกะขอบบุญขอบคุณ ขอบอกขอบใจหลายๆ ที่กดเบิ่งกดชมคลิปของเฮา ดำไฮ่ดำนาคือเก่านี่แหละ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใด ตื่นขึ้นมากะพ้อท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นเช้ามาแต่เช้า ตอนค่ำจั่งได้ขึ้น ก็เมื่อยแน่แหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เมื่อยบ่เฒ่าเจ้าว่า <laughs> บ่ปากบ่ออกเลย เห็นแต่แข้ว
เมื่อยเนาะ เฮ็ดนา
เพิ่นว่าข่อยบ่ได้เมื่อยเฮ็ดนา เพิ่นว่า ข่อยบ่ได้เมื่อยอยากกินข้าว ข่อยเมื่อยเว้าเป็น เพิ่นว่าเฮ้ย ป้าลุงว่าข่อยเว้าหลาย เว้าบ่เซา เพิ่นว่า เอ้า ข่อยว่าถ่ายคลิปก็เว้าได้เนาะ เฮ็ดได้ซะ
บ่ต้องเว้ามัน
บ่ต้องเว้า บัดสิถ่ายไปสิ ถ่ายไปซื่อบัด เอ้า คือบ่ปากบ่เว้าว่าได้หะ โอ้ย ลำใส่กับพี่น้องเอ้ย หลังจากน้ำลดลงกะ ข้าวกะสิประมาณนี้แหละนะ ลุแหล่อยู่ กล้าเฮาบัดกล้าอ่อน บัดน้ำท่วมคืนนึงมันกะเป็นไปทางใหม่ได้เนาะ นี่ เป็นแบบนี้ จักสิยัง จักสิรอดหรือบ่ได้ อ่อนลุแหล่อยู่ เป่งน้ำออกเบิดเด้อเฮ้ยเด้อ อย่าจ่งน้ำไว้ บ่ได้จ่งน้ำไว้พี่น้องเอ้ย ต้องเป่งออกให้เบิด ระบายน้ำออกให้เบิด จะได้มีหญ้ากะอย่ามัน ดีกว่าย่ามันตายเนาะ อย่าฟ้าวตกไคแน่ดอก ย่านฝนตกลงมาหั่น ว่าแต่บ่เว้าบ่อันนั้นติ ว่าแต่บ่ให้เว้า ยังเว้าบ่เซาอยู่ เอ้า เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็ดำไฮ่นี่ก็เมือกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย กินขนมฮองท้องแล้วเด้ แม่น้องเฌอได้ขนมมาต้อนนี่นะ ถ้าบ่มีแม่น้องเฌอก็เรียบร้อยแล้วข่อยว่า <laughs> พอได้อยู่นำลาว ขอบใจลาวอีกเทื่อนึง นี่เก็บผักขะแยงมื้อเช้านี่ว่าสิเมือแกงหน่อไม้ใส่กะต่านี่ ขะแยงอ่อนพี่น้องเอ้ย หอมๆ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพู้นแหละเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาก็ดำไฮ่ดำนาอีกก่อน ยังอีกสองไฮ่ ไฮ่นี่กับไฮ่รถลาวพู้นแหละ ถ้าไถไว้ได้อย่าฟ้าวคาดเลยเฮ้ย ยังบ่มีกล้าเลย มาหลกกล้าก่อน เอาดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย กล้าก็แต่จ้างหลกแต่กี้พู้นแหละเนาะ จนทรุดโทรมบ่ได้ กล้ากะเพื่อสิเบิดพี่น้องเอ้ย ขนมคามืออยู่ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย ดำไฮ่ดำนานำกัน สิรอดหรือบ่ได้กล้ากะ ດຳພຸ້ນບໍ່ ມາດຳກັນບໍ່ ດຳບ່ອນພຸ້ນ ດຳຫຍຸ້ມກັນຕິ ນາກໍບໍ່ຊ່ຳກັນເນາະ. ໃສ່ຫຼາຍເອົາ ມັນເສຍ ມັນເຫຼືອງໝົດເລີຍ. ໂລມແທ້ໝ່ອງນີ້ ແຕ່ວ່າລົດໂລມໄປຈັກອັນເນາະ. ມາດຳກັນແມ່. ຢາກເປື່ອຍເບິດເດ້ ມັນຮ້ອນ ມັນຫຼາຍມື້ຈັກວ່າ ແຕ່ວ່າ 5 ມື້ໄດ້ຈ້ະເນາະ ແຕ່ກ່ອນນ້ຳຖ້ວມພຸ້ນໄດ໋.
ຮັລໂຫຼ 1 2 3 4
ການຫຍັງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
5 6 7 8 9 0 ຕໍ່ໄປຈະແຈ້ງຂ່າວເລື່ອງງົວບໍ່ເຫັນເດີ
ງົວເຫ່ຍ ຕົກໃຈ
ນະ ງົວບໍ່ອອກບຸນເນາະ ເຮືອນຈັງຫວັດເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ງົວແມ່ສີແດງເດີ ຫົວໂລ້ນເນາະ ຄາເຊືອກ
ງົວເຫ່ຍ ໃສ່ຍັງພໍປະກາດ
ລູກຕິດໂຕໜຶ່ງກັບສີແດງຄືກັນເນາະ. ສະນັ້ນຈະປະກາດທາງໂທລະໂຄ່ງເນາະ ເຖິງບັນດາອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ຜູ້ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ ຖ້າວ່າເຫັນງົວດັ່ງກ່າວນີ້ແລ້ວເນາະ ກະລຸນາຜູກໄວ້ເພິ່ນເດີເນາະ ຜູກໄວ້ແລ້ວກໍສົ່ງຂ່າວໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເນາະ. ເວລານີ້ເພິ່ນກໍຫາຢູ່ເນາະ ຕາເຊືອກຕາລານຢູ່ເນາະ ບໍ່ເຫັນງົວເນາະ ລາຄາມັນກໍບໍ່ຍ່ອຍເນາະ.
ບໍ່ຕູ້ບຸນຈັກບໍ່
ຖ້າວ່າອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ຜູ້ຢູ່ໃນອັນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ ຢ້ານວ່າມັນໄປເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາ ກະລຸນາສົ່ງຂ່າວໃຫ້ເພິ່ນເດີເນາະ ງົວບໍ່ອອກບຸນເນາະ ງົວແມ່ສີແດງຫົວໂລ້ນເນາະ ຄາເຊືອກເພິ່ນກອງຄໍ ລູກຕິດໂຕໜຶ່ງເນາະ ກໍສີແດງຄືກັນເນາະ. ຖ້າວ່າລູກຫຼານ ຫຼືວ່າອອກຕົນຍາດໂຍມຜູ້ໃດໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ເນາະ ໄດ້ເຫັນກະສົ່ງຂ່າວໃຫ້ເດີເນາະ. ເວລານີ້ເພິ່ນກໍຕິດຕາມຫາຢູ່ເນາະ ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ດຳ ມັນດຳຊ້າໄດ໋ ມັນບໍ່ນະ ມັນສີກເອົາກ້າກັນ ບໍ່ຄືກ້າເຮົາຫຼົກໃໝ່ໆນະ ດຳຊ່ວຍໆໄປເນາະ ຮາກມັນຈະຕິດກັນ.
สองพนาเลย ข้าวขาดได้ขาดไว้ หัวมือสีกไว้ได้ มันมีกล้าใช่ ได้กล้าก่อน เดี๋ยวดำแล้วไฮ่นี่ก็พากันเมือหลกกล้าแหละ คือบดอยู่ได้มื้อเนาะ ใช่อยู่ มื้อวานนี่แดด มื้อวาน ฟ้าตก ย่านฝนตกหั่นแหละ เป็นแท้เนาะ ไฟไหม้เฮือนเฮากะ กับผัวบัดจักแม่นบ่แม่นกะ คนเฮากะคิดได้เลย สงสัยแล้ว ฮะ เลิกกะสิทำร้ายกันเสียง เคียดแค้นกันหยัง เลิกกะต้องหาต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ไผมัน อยู่กันบ่ได้ก็เลิกกัน จับเจือได้ เดี๋ยวแค้นก็บ่เฮ็ดแบบนี้ แค้นติ มันนั่นน่ะ บอกให้มาดำช่วยก็บ่มา ดำบนต้นให้มันห้อมไปติ เราอยากฟังเพลงนะ ไปจักนี่ซัดว่า <laughs> โจะคลิป ถ้าเอาช่างฟังแล้วเด้อเนาะ โอ้ย สาวนางเพิ่นอยากฟังเพลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องเตอร์โจะคลิปไปก่อนซั่นเนาะ จักหน่อยสิมาต่อแล้ววันนี้เนี่ย
อยู่กับบ่กล้าเว้าแล้วอะ
<laughs> เปิดเพลงบ่ได้เด้อเนาะ ย่านอันผิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ
ดำนาจังมีแฮงดำ
เอาซั่นสู้ๆ เอา เดี๋ยวจักหน่อยมาต่อพี่น้องเอ้ย เปิดเพลงให้เพิ่นก่อน เพิ่นเอาลำโพงลงมาหั่นน่ะ พอม่วนแน่ มีหมู่มีพวกว่า ฟังเพลงก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย จักหน่อยมาต่อคลิปเด้อ ต่อคลิปให้เบิ่งตอนแล้วพุ้นแหละ ทางป้ากับแม่น้องเฌอเพิ่นกะเมือบ้านโคกป่าหวายพุ้นแหละเนาะ เมือเยี่ยมยามถามข่าวลาว ทางหมู่คู่เพิ่น เฮือนลาวถืกไฟไหม้ ไปซะ เดี๋ยวฟังเพลงให้สาวนางเพิ่นก่อน เดี๋ยวลาวสิขึ้นป้าข่อยได้สิดำบ่ได้ สิได้ไฮ่นี่ <laughs> เดี๋ยวไฮ่นี่พากันขึ้น เดี๋ยวไปหลกกล้ามาใส่ไฮ่นั่นบัดนี้ ประมาณ 20 กว่ามัดพุ้นแหละไฮ่นั่นกันเนาะ ดำแล้วก็บ่มีกำลังใจ เหี่ยวไปดำ โอ้ย น้ำท่วมเปื่อยเปอะ ไปซั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดเพลงเปิดลำก่อน ม่วนก่อนจักหน่อยเนาะ โดยได้มาต่อคลิปเด้อป้าลุงเอ้ย เอ้าพี่น้องเอ้ย โจะคลิปไว้จักพักหนึ่ง มาต่ออีก บัดนี้สิแล้วแหละ อันนั้นพอดีแบตลำโพงเลากะเบิด นี่นะ ข่อยเลือกไว้นี่ กล้ามันอยากอันนั้นเด้ กล้ามันอยากอ่อนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ทางกลางมันบวบเน่าเบิดเลย ก็เลยสิเอามันพอนี่ก็สิเลียนไว้ข้างหน้านี่แหละเนาะ เลียนไว้คิมฮิมมันนี่แหละ บวบเบิดแล้ว พอบ่ ฮะ น้ำกลางมันฮ้อนเด้ มันฮ้อนแล้วมันอันนั้น มันเน่า ลกเอาใหม่เด้อบัด น้ำบ่ท่วมไคดอก มันก็น้ำท่วมมันนี่ พอบ่ พอได้ เด้อ ไปเอานี่ไปเลียนไว้หั่นก่อน มันอันนั้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบนี้ มันเน่าเบิดแล้ว พอบ่ ไปเลียนใส่แคมไว้ก่อน เลียนไว้นี่แหละ บัดมัน ถ้ามันป่งจั่งมาหลกเอา เปื้อไว้อยู่ได้ขนาดนี้ พอแล้ว เมือหาหลกกล้าก่อนบัดนี้เนาะ เลียนไว้ข้างๆมันนี่พี่น้องเอ้ย ลุงจ่อยเลาเมือแล้วพู้น เสียมซื่อข่อยคือเอามาอยู่ เป็นหญ้ายุบขนาดนี้ก็ได้ หั่นลืมปิดลำโพงนั่น เบิดแบตกี้นี่ อึ๊บ จ้ำไว้ข้างๆมัน ไป เมือหาหลกกล้าก่อน ทางป้ากับแม่น้องเฌอเพิ่นยังบ่มาเนาะ เมือก่อนลาวก่อน เฮายังถามข่าวคราวกันอยู่ เมือถ่าลาว ดำได้สามไฮ่น้อยมื้อนี้เนาะ ไฮ่นี้ ไฮ่เทิงหั่น แล้วก็ไฮ่นี้พี่น้องเอ้ย ยังอีกไฮ่นึงบัดนี้ เมือหลกกล้ามาใส่ก่อน กล้าบ่พอเลย หากะเบิดกล้าที่จ้างหลกมื้อนั้นเนาะ ถ้าน้ำบ่ท่วมเฮาก็สิได้ดำงามอยู่ดอก แต่ว่าน้ำท่วมมื้อนั้นก็บ่ได้ดำ แล้วก็ต่อมาบัดดำเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันว่าบ่เบิด บัดนี้หากะสิเบิดมื้อนี้ กล้าก็บ่ค่อยอยากงามปานใด มาดำกะ ถ้าน้ำบ่ท่วมบ่เหยียบมันกะไคดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำมามันหยังกะย่านมันเปื่อยแล้วเนาะ ไป ฮุบเอากระโปะกระป๋องเฮา เมือบัดนี้ เมือก่อนลาวบ่ เมือก่อนป้าแม่น้องเฌอแล้วเนาะ เผื่อลาวมา โอ้ คนละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ข้ามฝั่งห้วยมาเนาะ ฝั่งห้วยฝั่งพุ้นแม่นบ้านเฮา ฝั่งนี้แม่น เกิบข่อยได้นะ <laughs> ลงเกิบลงเก็บเลย ฮุบลุงตุ้งต้วยมาคือม่วนชื่นแท้เจ้านี่บ่ อึ๊บ ไปซั่น เมือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อึ๊บ เจ็บหลังเจ็บแอว แล้วแล้วฝั่งนี้เนาะ ยังเหลืออีกไฮ่นึง ดำอีกมื้อแลงก็แล้วแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งนั่งแยงกันหั่นแหละ เฮ็ดดีได้ซะเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ก่อน แล้วพ้อกันอีกคลิปหน้า มาหาหลกกล้าหลกบุ้งอีกก่อนเนาะ สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมและให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ดำไฮ่ดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใจละลาย ลาแล้ว คลิปนี้สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ โอ้ย อีท่อบ่แดดมื้อนี้บดแน่